หากเราโยนอำนาจนี้ไปให้รัฐบาลรักษาการเพราะด้วยกรอบเวลาตามรัฐธรรมนูญต้องจบภายในวันที่31สิงหาคมเกิดเขาปัดตกกฎหมายอย่างสมรสเท่าเทียมอย่างประมงมานี่ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ผมขอหารือท่านประธานในเรื่องของกลไกการทำงานของเราตามกรอบรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 147 เนี่ยกำหนดในเรื่องของกรณีที่กฎหมายจากสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ผ่านมาไม่ว่าจะอยู่ในชั้นวาระ1อยู่ในชั้นที่บรรจุในระเบียบวาระหรือจบวาระ2แล้วรอการเข้าพิจารณาแล้วมันยังค้างคาอยู่เนี่ยนะครับมันมีกลไกหนึ่งที่พวกเราเรียกกันว่าการยืนยันกฎหมายแต่เนื่องด้วยในรัฐธรรมนูญเนี่ยไปกำหนดในวรรค2ของมาตรา 147 ในเรื่องของกรอบเวลาด้วยกรอบเวลาที่ได้เรียนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะให้ความเห็นชอบให้พิจารณาต่อไปได้จะยืนยันหรือไม่เนี่ยนะครับแต่ต้องทำคำร้องขอภายใน60วันนับแต่วันเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรกซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าวันเรียกประชุมสภาครั้งแรกคือวันรัฐพิธีวันที่3กรกฎาคม60วันเนี่ยนะครับจะครบวาระวันที่31สิงหาคมนี้นะครับใกล้มากแล้วในขณะที่เรายังไม่สามารถหานายกรัฐมนตรีได้ผมเข้าใจครับว่าในกรณีดีที่สุดถ้าเราจะสามารถหานายกรัฐมนตรีได้ตามที่พวกผมคาดหวังไว้เนี่ยมันก็ปลายสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าอย่างเร็วก็ต้องไปขั้นตอนในการตั้งคณะรัฐมนตรีขั้นตอนในการโปรดเกล้าแนวโน้มคืออาจจะไม่ทันวันที่31สิงหาคมแต่ท่านประธานครับกฎหมายที่ค้างอยู่ในสภาจากชุดก่อนมายังชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีกฎหมายที่มันมีความสำคัญหลายอย่างหลายคนหลายตัวยกตัวอย่างนะครับกฎหมายที่ยังมีการถกเถียงกันจำนวนมากในเรื่องของพรบกัญชากัญชงพรบเรื่องการศึกษาชาติซึ่งครูเขาแต่งดำกันทั้งประเทศเราจะเอาอย่างไรมีกฎหมายซึ่งเป็นกฎหมายก้าวหน้าที่พวกผมให้ความสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยให้การสนับสนุนทั้งพรบประมงพรบแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือที่เรียกว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็เป็นกฎหมายที่เราอยากจะผลักดันให้มันเดินหน้าต่อและจะมาลงมติเห็นชอบกันมันจะได้จบแล้วก็ประกาศใช้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแต่ผมกลัวครับว่ากลไกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราต้องโยนอำนาจในการวินิจฉัยว่าจะยืนยันกฎหมายหรือไม่เนี่ยไปยังรัฐบาลรักษาการหากเราโยนอำนาจนี้ไปให้รัฐบาลรักษาการเพราะด้วยกรอบเวลาตามรัฐธรรมนูญต้องจบภายในวันที่31สิงหาคมเกิดเขาปัดตกกฎหมายอย่างสมรสเท่าเทียมอย่างประมงมานี่ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนถามท่านประธานเพราะพวกผมเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเดินหน้ากฎหมายที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเหล่านี้เนี่ยท่านประธานมีแนวทางอย่างไรในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของกรอบเวลาตามรัฐธรรมนูญและเราจะเดินหน้าอย่างไรเพื่อให้กฎหมายนี้เนี่ยเหล่านี้เนี่ยที่มีประโยชน์นะครับได้เดินหน้าต่อนะครับโดยที่มันเป็นอำนาจของประชาชนโดยที่คณะรัฐมนตรีที่มาจากสภาชุดเราเนี่ยเป็นคนดำเนินการครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณคุณจุลพันธ์มากครับอันนี้เนื่องจากว่าเป็นกำหนดโดยรัฐธรรมนูญครับมาตรา 147 วรรค 2นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอำนาจของฝ่ายบริหารคือคณะรัฐมนตรีนะครับจะต้องเป็นคนเสนอยืนยันภายใน 60 วันซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าคณะรัฐมนตรีชุดไหนนะครับ <laughs> ชุดปัจจุบันหรือชุดที่จะมีต่อไปก็ได้แต่ถ้าหากไม่เสนอภายใน60วันก็จะมีปัญหาอย่างที่คุณจุลพันธ์พูดถึงกฎหมายอาจจะต้องเสนอใหม่และตกไป อันนี้ครับขอบคุณที่เสนอครับก็ต้องหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องจะทำยังไงฮะจะเชิญมีข้อเสนอที่ดีไหมเชิญครับ
ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ผมเข้าใจครับว่าขณะนี้วิปก็ยังไม่มีนะครับกลไกสภาก็ยังไม่ครบถ้วนนะครับแต่มีวิธีการครับหากท่านประธานจะได้กรุณานัดประชุมพรรคการเมืองตัวแทนพรรคการเมืองขอประทานโทษตัวแทนพรรคการเมืองเหมือนเวลาที่ท่านประธานจะประชุมในเรื่องวาระและเอาเรื่องนี้หยิบยกมาเป็นเรื่องที่หารือกันนะครับผมมีข้อเสนอครับคือเราทำหนังสือโดยความเห็นชอบจากเพื่อนสมาชิกทุกพรรคการเมืองเนี่ยไปยังคณะรัฐมนตรีถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆอย่างที่ท่านประธานว่ากฎหมายกำหนดว่าเขาจะต้องเป็นคนยืนยันแทนเราเนี่ย เราจะได้แจ้งเข้าไปว่าอย่างน้อยก็ให้ยืนยันมาให้หมดดีกว่าไปปัดกฎหมายที่เป็นประโยชน์ตก นะครับมันน่าจะมีทางออกที่เรามาหารือร่วมกันได้ในนามของตัวแทนพรรคที่มาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้อันนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีเพื่อที่จะยืนยันว่ากฎหมายที่เป็นประโยชน์เหล่านี้นี่ยังอยู่ครับก็เป็นห่วงกฎหมายทั้งเรื่องประมงทั้งเรื่องสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะครับขอบพระคุณครับ